ถ่ายคลิปแล้ววันไหนถ่ายรูป
โอ้เนาะ
สวยยังล่ะ
พ่อ
เขากับสุดเนาะ มื้อนี้ไผสิซื้อต่อล่ะ
ไปสิต่อพ่อแล้วว่าตัดเอง
มาตัดเองเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับแม่อันดาอีกแล้วนะจ้าสำหรับคลิปในมื้อนี้นั่นก็เป็นอีกมื้อหนึงที่ว่าแม่อันดาได้เข้าเมืองหลังจากเลิกงานมาเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้นั่นก็จะเป็นคลิปของมื้อที่สองแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อแรกนั้นถามว่าแม่อันดาไปไสวะติแม่อันดาก็พาป้าใจมาทำธุระในเมืองอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องมื้อที่ว่าพากันไปกินอันลาบเป็ดต้มเป็ดนั่นแม่จ้าอันนั้นก็เป็นมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ในคลิปนี้นั่นก็สิเป็นมื้อที่สองแล้วเด้คลิปนี้ก็คือว่าสิพาป้าใจมาตัดแว่น ในการตัดแว่นของป้าใจนั่นแว่นอันนี้ก็สิเป็นแว่นอันที่สองของเราเด้ค่ะพี่น้อง อันแรกนั่นถามว่ามันไปไสวะติ เราไปเปลี่ยนกรอบมาหมู่ข่อยพาเรามาเปลี่ยนกรอบบัดหานี้เขาเจ้าอันคนที่ว่าขายของนำกันน่ะนะเขาเจ้าเห็นแล้วว่ามันงามใส่แล้วมันทรงคือมันเข้ากับเราเราก็เลยขอซื้อต่อเนาะค่ะพี่น้องพอแต่ว่าแว่นตัวนั้นขายไปแล้วปุ๊บป้าเราก็บ่มีแว่นใส่เนาะบัดหานี้หมู่เฮาก็เลยได้พากันเข้ามาในเมืองอีกมื้อนึงมื้อนี้ก็คือว่าสิพาเรามาตัดใหม่นั่นล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้พอแต่ว่าตัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วข่อยก็เลยว่าให้ป้าเบิ่งดูอันเอามาเบิ่งดูมันเป็นจังใดมันเข้าหน้าบ่มันคือบ่ข่อยสิถ่ายอันคลิปถ่ายคลิปไปให้ลุงวันเบิ่งข่อยว่าจังซี่นะพี่น้องเบิ่งแหน่ได้ไหมแล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวพุ่นเด้ถือใจเพิ่นหลายแว่นอันนี้เองเป็นของรีวายได้พี่น้องแม่อันดาซอยเราเลือกเนาะข่อยว่าป้าเอาตัวนี้ละตัวนี้เข้ากับเจ้าที่สุดแล้วเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่สุดแล้วว่าสุดบักอย่างคุณนายเด้พี่น้องแล้วเบิ่งเกิบดูเกิบจังแม่นว่าเข้ากับสุดคักเด้อยายใจเด้อมาพี่น้องบัดนี้แม่อันดาก็สิมาเว้าฮอดเรื่องการตัดแว่นของเฮาเนาะแว่นที่ว่าป้าใจเราตัดมื้อนี้นั่นก็สิเป็นแว่นของยี่ห้อรีวายเด้พี่น้องยี่ห้อนี้ป้าใจเราตัดรู้สึกว่าราคาน่าจะ 4,000 แม่พี่น้องบัดนี้ป้าใจเรามาตัดติดต่อกันอันที่2แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยขอต่อราคาเขาแหน่จักหน่อยเขาก็เลยลดให้เฮา300ตอนนั้นก็คือว่าป้าใจได้จ่ายไปทั้งหมดเป็นเงินประมาณ 3,700 บาทเนาะจ้ะพี่น้องถามว่าร้านนี้อยู่หม้องใดวะติพิกัดร้านก็อยู่ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทย อันคันแม่นว่าเฮาหันหน้าไปทางวงเวียนน้ำพุแม่พี่น้องร้านนี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเด้อค่ะพี่น้องส่วนธนาคารกสิกรไทยที่เฮาว่านั่นก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือว่าอยู่ฝั่งขวามือของร้านแว่นนั่นเองนะจ้าสำหรับการตัดแว่นของเฮาในมื้อนี้นั่นถือว่าใช้เวลาในการถาว่าดนเด้อค่ะพี่น้องเฮาเข้าไปฮอดนั้นเฮาก็สิพากันไปเลือกกรอบแว่นเลือกว่าเฮาอยากได้แบบใดเฮามักแบบใดหลังจากนั้นเฮาก็สิไปวัดสายตาวัดสายตาเสร็จแล้วช่างเขาก็สิไปตัดให้เฮาแล้วเฮาก็นั่งถาว่าดนเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่ว่าเฮาตัดแว่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตอนนี้นั้นเฮาก็สิพากันไปตลาดสดเด้อจ้าตลาดสดถามว่ามื้อนี้เฮาสิไปหยังวะติทั้งๆที่ว่าเฮาขายของหรือว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่ในตลาดสดเป็นหยังเฮาจังพากันเข้าตลาดสดวะติพี่น้องมื้อนี้ก็คือว่าแม่อันดาสิพาป้าใจไปนั่งกินข้าวปุ้นป้าใจนี่เราสิเป็นคนที่มักกินข้าวปุ้นแห้งๆค่ะพี่น้องมักแบบสุดๆน่ะกินเทื่อละ9จับเทื่อละ5ขีด6ขีดน่ะข่อยละเหลือใจเหลือใจแฮงว่าเหลือใจว่าป้าเจ้ากินได้จังใด สำหรับข้าวปุ้นนี่ตอนแรกแม่อันดาว่าสิพาเราไปกินตั้งแต่มื้อแรกที่ว่าเฮามานั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้พอแต่ว่าเฮาเฮ็ดธุระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็พากันย่างไป ป้าใจนั้นลาวก็ไปถ่าเนาะ ข้อยก็ไปเอิ้นพ่ออันดา พ่ออันดาลาวถ่าอยู่รถ เอิ้นลาวมา บัดนี้ย่างมาแล้วลาวว่า ร้านข้าวปุ้นมันอยู่ไกลเด้นาง มันย่างไกล ลาวว่านะ ลาวจำผิดหั่นนะ ลาวว่าร้านมันอยู่ไกลเด้ป้า ปะ ผมบ่พาย่างดอก มันเมื่อย ผมสิพาขี่รถ เพิ่นว่านะ บัดนี้ขึ้นรถมา ข้อยว่า เอ้า เธอนี่เด้ ร้านมันอยู่หม่องนี้นึง เจ้าสิพาข้อยขี่ไปไส ลาวว่า ป้า เฮาไปจอดทางพุ้นก็ได้ เอารถไปจอดไว้หม่องจอด 20 บาท เพิ่นว่านะ บัดนี้วนไปพี่น้องเอ้ย 20 บาทก็ว่าอยู่ตั้งว่าบักไกล บัดนี้พอแต่ว่าออกไปฮอดแยกไฟแดงหม่องนั้นแล้ว ป้าก็เลยว่า ป้า คันว่ามันมาฮอดนี่แล้ว เฮาก็พากันไปพุ้น ไปกินหากินกับข้าวข้างนอกพุ้นไป เพิ่นว่า ไปหากินอันลาบเป็ดลุงวันไป กินแล้วเฮาก็พากันเมือไปหากินแนวแซ่บๆ บรรยากาศดีๆ ซั่นตั๊ว ลาวว่าจั่งซี้นะ ก็เลยได้พากันออกไปกินลาบเป็ด พากันได้ไปกินต้มเป็ด กินตำบักหุ่ง คือจั่งในคลิปที่ว่าข้อยลงมื้อวานนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดร้านข้าวปุ้นแล้วนะจ้า สำหรับร้านข้าวปุ้นร้านนี้นั่นสิมีน้ำยาประมาณสี่อย่างเนาะ คันข้อยจำบ่ผิดเด้นี่ คันข้อยจำบ่ผิดอีกแล้ว ก็สิมีน้ำยากะทิ น้ำยาไก่ น้ำยาปลาทู มีน้ำยาป่า มีแกงเขียวหวานบ่เนาะ คันแม่นว่าจำบ่ผิดนั่น เห็นบ่ คันแม่นว่าจำบ่ผิดอีกแล้ว บาดนี้ก็สิมีของหวาน ของหวานนี่ก็สิมีหลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง ของหวานมีถั่วดำ มีรวมมิตร มีสาคู โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งดู เบิ่งแล้วก็อยากนำหมู่ข้อยบ่ สำหรับราคาของข้าวปุ้นนั่น ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่จานละ 35 บาทเด้ค่ะ ส่วนของหวานนี่ ของหวานก็ถ้วยละ 20 บาทเนาะจ้า เขาเจ้าก็สิมีน้ำแข็งใสให้เฮาได้กินแซ่บๆ เลยจ้าพี่น้อง สำหรับข้าวปุ้นกับของหวานในมื้อนี้นั่น ป้าใจก็สิเป็นเจ้าภาพ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่ว่าเลี้ยงเฮาอีกแล้วเนาะค่ะ แม่อันดาก็ขอขอบคุณป้าใจหลายๆ เด้อจ้า บัดนี้หลังจากที่ว่าเฮาพากันกินข้าวปุ้นอิ่มแล้ว ป้าใจเพิ่นก็ว่า ป้าเกด พาป้าไปหม่องนี้แหน่นะ หม่องนี้เสื้อผ้ามันถูก พาป้าไปเบิ่งแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเบิ่งอันเสื้ออิหยังก่อพี่น้อง เสื้อกิฟเพนบ่จ้า อยากไปเบิ่งอันเสื้อที่ว่าสงครามหั่นนะ เขาเจ้าเฮ็ดขายหลายๆ นั่นน่ะ เพิ่นบอกว่าอยากได้เสื้อ อยากไปเบิ่งเสื้อ แล้วก็อยากได้โบ โบผูกผม โบที่ว่ามันเป็นลายธงชาติ พาป้าไปเบิ่งแหน่ ข้อยเลยถามว่ามันอยู่ไสล่ะป้า อยู่ทางรถไฟนั่นเด้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยได้พาลาวมา สิ่งที่ลาวได้ก็คือสติกเกอร์ ได้สติกเกอร์กับโบผูกผมพี่น้องเอ้ย ได้อยู่สองอย่างนี่ล่ะจ้า สำหรับหม่องนี้นั่นเขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าสุรินทร์เอ็กโปเด้พี่น้อง พิกัดก็อยู่หม่องทางรถไฟ สำหรับราคาสินค้าของหม่องนี้นั่น ส่วนโตข้อยคิดว่าบ่แพงเด้อค่ะพี่น้อง คิดว่าราคาจับต้องได้เนาะจ้า สำหรับพี่น้องคนใดผ่านไปผ่านมา อยากมาแวะอุดหนุนเขาเจ้าก็สามารถมาได้เลยเด้อจ้า สำหรับการมาในเมืองมื้อนี้นั่นก็ถือว่าพาป้าใจมาธุระอีหลีเด้อพี่น้อง หมู่ข้อยบ่ได้เสียเงินพอบาท บ่ได้ซื้ออีหยังจักอย่าง มาเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็รู้สึกว่าอยากได้อยู่ แต่ว่ามันต้องเซฟเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเซฟค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเฮาหลายหั่นนะ หมู่ข้อยก็เลยบ่ได้พากันซื้ออีหยังเลย สำหรับการที่ว่าเฮาพาป้าใจมาเฮ็ดธุระในเมืองในมื้อนี้นั่น ในส่วนของคลิปนี้ก็สิบ่ได้จบแต่เพียงส่ำนี้เด้พี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าต่อไปแม่อันดาสิพาป้าใจไปแวะไส สิพาป้าใจไปเฮ็ดอีหยัง ถ้าเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อจ้า เอาละค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้นั่นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ